อย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บริเวณถนนรอบพระลานด้วย ก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของพสกนิกรชาวไทยทุกคนที่ต่างมารอที่จะน้อมถวายบังคมพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเป็นครั้งสุดท้าย ติดตามจากรายงานค่ะ
ริมถนนหน้าพระลานตรงข้ามพระบรมมหาราชวังถูกจับจองพื้นที่เพื่อรอร่วมถวายความอาลัยในพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศจากโรงพยาบาลศิริราชมาอย่างพระบรมมหาราชวัง ประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพียงตั้งใจถวายบังคมพระบรมศพที่จะเคลื่อนผ่านเส้นทางนี้เพื่อไปยังประตูวิเศษชัยศรี พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศในพระราชอิสริยาบถต่างๆถูกเชิญมาไว้แนบอกบ้างเหนือศีรษะบ้างด้วยความเทิดทูนในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม แม้อากาศจะร้อนจัดแต่พสกนิกรชาวไทยยังไม่ลดละ เพื่อร่วมถวายความอาลัยเพราะพระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตระหนักอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทย
โอ้โฮ จะเป็นลมช็อกเลยค่ะแบบโทรหาลูกแล้วลูกห่วงเลยโทรมาแบบร้องไห้ทั้งคืนเลยเสียใจค่ะ เสียใจมากรักท่านมากเลยอะนี่เหมือนกับพ่อของป้าคนหนึ่งเลยอะ
เปรียบเสมือนพ่อของประเทศเราอะนะ ได้พึ่งพาบารมีในหลวงมาตลอดนะคะ ก็ป้าก็รับเสด็จมาหลายหนนะ60ก็ได้รับเสด็จก็มาได้เฝ้า60ก็ได้มา
หนูก็เกิดมาตั้งแต่เกิดก็อยู่ในยุคท่านแล้วก็ไม่มี พระราชาคนไหนที่ดีเท่าท่านอีกแล้ว
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต่างระดมทุกหน่วยงานเพื่อจัดเตรียมสถานที่ในพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ภายในศาลาสหทัยสมาคมสำนักพระราชวัง ถนนทุกสายโดยรอบเนืองแน่นไปด้วยพสกนิกรที่มารอเฝ้ากราบบังคมเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9